นำท่านผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อครับกับ Arena สามสิบหก นะครับเรามาว่ากันต่อถึงเกมที่เราจะวิเคราะห์วิจารณ์กันนะครับแล้วก็เข้าสู่ในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับที่กลับมาแล้ววันนี้เนี่ยเรามีพูดทั้งของใหญ่ทั้งนั้นเลยอะนะครับตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะครับทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูล
ครับ อือฮึ ครับ อื้อฮือ
ในเบรกนี้เราจะพูดถึงลิเวอร์พูลก่อนนะครับที่จะเตะในคืนนี้เวลาสามทุ่มลิเวอร์พูลนั้นออกสตาร์ทในยุคของอาร์เนอ
ครับ
สล็อตนะครับด้วยการชนะสามเกมรวด
อือฮึ ไม่มีการออกตัวที่ดีกว่านี้มาแล้ว ไม่เสียประตู
อ่า ครับ
ชนะเกม clean sheet มาตลอด เกมแรกชนะอิปสวิชมา สองศูนย์
ครับ
แล้วก็มาชนะไอ้เบรนท์ฟอร์ด
ครับ
สองศูนย์ ล่าสุด
ชนะแมนยู
เป็นเกมแดงเดือดที่รู้สึกว่า
อ่า
โอเคอะ ในความไม่เด็ดขาดของแมนยูเอง
อ่า
อ่า มันก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลเองรักษา clean sheet ได้
อ่านะครับแล้วก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยยืนจ่าฝูงร่วมกับแมนซิตี้แมนซิตี้ที่นำก็เพราะว่าเขาสกอร์ได้มากกว่านะครับเก้าลูกเพราะฉะนั้นข้อนี้อาร์เนอ
อา ลูกยิงประตูครับ
สล็อตเองกลายเป็นผู้จัดการทีมที่ปราบแมนยูได้ตั้งแต่ยกแรกโค้ชจุนถ้าโอ้โหถ้าใจตอนนี้มันขนาดไหนครับเนี่ย
คือมันพกความมั่นใจเต็มกระเป๋า
อืม
แล้วมันเจอ line four ที่ชัดเจน
อ่าโอเค
ตรงนี้สำคัญมาก ปัญหาของลิเวอร์พูลอย่างเดียวคือข้างบนน่ะเชื่อใจได้
กลาง หน้า เออ ครับ
ข้างหลังบ้านมันแกว่ง แต่พอมาตอนนี้เราเห็นความแน่นอนในเกมรับที่ไม่เสียประตู
อืม
มันบ่งบอกอะไรให้เห็นหลาย ๆ อย่างว่า โอเค โกนาเต้เองอาจจะอยู่ในยุคของโค้ชเก่า
อืม
แล้วรู้สึกไม่เต็มที่ แต่พอมากับสล็อตเอง
ฮะ
เฮ้ย มันถูกโฉลก
อ่ามันอาจจะเป็นอย่างนั้นไปนะครับแล้วก็รักษาฟอร์มการเล่นได้เกมนี้เนี่ยตามรายงานก็แน่นอนครับฮาเวียร์
อือฮึ ใช่ครับ
เลียดเป็นคนที่จะไม่ได้เล่นแล้วคนหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าเขาบาดเจ็บแล้วก็เสียตำแหน่งให้กับโดมินิกโซโบสไลไปชัดเจนอยู่แล้ว
อือฮึ ครับ
นะฮะทำให้จะขาดจุดตรงนี้ไปแต่มันยังไม่เห็นผลแน่ถ้าโซโบยังอยู่นะ
อือฮึ ครับ อืม
แต่ถ้ามันเชิงลึกมันเริ่มหายนะ
โอ้โฮ ก็ถามว่ามันเริ่มมีรอยต่อว่า เฮ้ย ถ้าผู้เล่นตัวนี้หาคนทดแทนยากแต่ตอนเนี้ยใน
ครับ
squad ทีมที่มีตัวที่พร้อมจะเบียดกันอยู่แล้วอะ
อืมอืมอืม
มันก็เลยไม่ panic ไม่ตกใจ
อ่าไม่ตกใจ
ใครหายไปก็ เอ้ย มันไม่ห่างกัน
อืม
แต่สิ่งที่มันตามมามีความโชคดีว่า สิบเอ็ด ตัวแรกที่ลิเวอร์พูลสามารถจัดตัวได้เนี่ย มันเป็นความดีที่ต่อจากเขาเรียกว่าช่วง FIFA Day
อืม
ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บยาวๆ
ครับ
อือฮึ
นะก็ถือว่ากลับมาทั้งหมดทีเนี้ยรอรอทดสอบความฟิตกันล้วนๆที่เหลือเนี่ยคงไม่มีปัญหาร้านกาเวนแบชเองกับอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ได้รับการยกย่องเยอะมากแมคคาลิสเตอร์นี่อยู่ในมาตรฐานอยู่แล้วแต่กาเวนแบชครับโค้ชจุนโค้ชจุนมองไงมั่งตอนนี้
ครับ อืม ครับ อืม เกมที่เล่นกับแมนยูนะ เห็นได้ชัดเลยว่า โอ้โห เป็นจังหวะการฉกฉวยจังหวะ อ่านทิศทางไปกับบอลได้จ่ายบอลดี
อ่า ครับ
คือมันบุคลิก character เนี้ย ตอนแรกก็ยังมองว่า เฮ้ย มันไม่น่าเกิดขึ้นนะ บทสุดท้ายอ่ะ ไอ้ตรงเนี้ยมันทำไมกราเฟนแบร์กมาเกิดกับเกมอย่างนี้
อืม
แล้วความเชื่อใจที่ได้รับโอกาสเนี่ยสำคัญ แล้วไปเล่นทีมชาติผลงานดีอีก
อืม
โอ้โห
นะฮะก็ก็เลยอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจนะครับณเวลานี้ส่วนข้างหน้าสามคนก็จะไม่เปลี่ยนแหละครับก็คือเดโกโชต้าอยู่ตรงกลางนะครับโมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วก็ตัวของหลุยส์ดีอาร์สเองนะครับทีเนี้ยโค้ชจุน
ใช่ครับ อืม ครับ อืม ครับ
นี่เราเห็นละเหมือนคู่แข่งมันก็เห็นอะว่าเนี่ย
อาแผนนี้มันมาแน่
สิบเอ็ด อ่าแผนนี้มาแน่ที่ผมอยากคิดเราคิดไปพร้อมกันว่าในเรื่องของตัวเปลี่ยนดีกว่า
ครับ อา
ตัวเปลี่ยนตอนเนี้ยคือข้างสิบเอ็ดคนแรกเนี่ยมันคณะเดียวกันละ
ครับ
แต่ตัวเปลี่ยนลิเวอร์พูลเนี่ยอันนี้น่าสนใจมากเพราะว่ากักโป้ก็ทางหนึ่งนะ
อา ครับ
นูนเยสเนี่ยเป็นคนที่ยากต่อการคาดเดา
วันไหนดีก็ดี เมื่อ มั่นใจ อาใช่
<laughs> และคนที่ไม่เคยเล่นเลย
ครับ
อย่างเคียซ่าจูเนียร์
แหม ผมก็อยากเห็นนะ แต่ว่าตำแหน่งที่จะไปเบียดอะ
อ่า
มัน ถ้ามันโล้ไปโดยธรรมชาติที่เราเห็นใช้ประจำคือโมฮัมเหม็ด ซาลาห์
ใช่ครับ
นะ ทางนั้นเลยแต่ถ้าเกิดมาดัดตรงสวอสไลน์ก็อีกได้รสชาติหนึ่ง
อ่า อ่า ถ้าจะบุก
อา
อ่าถ้าจะเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง เต็มรูปแบบ
ใช่ แต่เราเห็นเกมแต่ละเกมที่อาร์เน่ สล็อตทำบ่อยๆ คือการเปลี่ยนวิงแบ็กทั้งสองข้าง
ใช่
อ่า แล้วมันทำให้มิติอ่ะมันมากขึ้น เราเห็นว่าเทรนต์เองตัดในมาเล่นจ่ายบอลดีขึ้น
ครับ
แล้วมีโอกาสยิงวันนั้นถ้าไม่โดนยึดประตู
อ่า
เห็นนะ รูปแบบการเล่นอ่ะมันมี มีทำให้อิสระของแบ็กมากขึ้น ก็ผมมองว่ามุมมองก่อนว่าถ้าปรับอ่ะในเรื่องของจะใช้จริงๆอ่ะเอามายืนตรงเบอร์แปดได้
อืม
สบอสไลน์
อืมตรง
เหมาะสมกว่า
ขยับเข้ามาแล้วก็เพราะว่าคือตำแหน่งซาร่าเนี่ยมันเหมือนมันแตะไม่ได้
ใช่ มันแตะไม่ได้
อ่ามันเป็นตำแหน่งที่แตะไม่ได้แต่ตำแหน่งของดีอาร์สเรื่องหนึ่งนะ
อา
ใช้กักโบก็ได้
ใช่
หรือตำแหน่งโชต้าเกิดฝืดขึ้นมาหรือทำอะไรไม่ได้นูเยสมันท้าทายได้อยู่แล้ว
อืม มันมีความยืดหยุ่นที่บอกเอา ถ้าเกิดถอดแมคคาลิสเตอร์ออกเอาสบอสไลน์มาเล่นคู่กับ
อืม
เอ่อ กราเฟนแบร์กได้
อ่าเผื่อเอาตรงนั้นนะ
อ่าแล้วเติมเอา
อ่าถ้าจะบุกในเกมที่เราที่ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลเหนือกว่า
ใช่ อา ใช่ครับ และเกมอย่างเงี้ย
โอเค
มันน่าใช้สุด
มันน่าลอง
มันน่าลองได้กับการที่เจอนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่เล่นในบ้านด้วย
อ่า อืมลิเวอร์พูลได้เล่นในบ้านแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
นี่ก็เอ่อเป็นฝั่งของลิเวอร์พูลแล้วก็อย่างที่โค้ชจุนบอกนะครับเปลี่ยนแบ็คเปลี่ยนแบ็คบ่อยมากลิเวอร์พูลจะจะใช้สูตรนี้ส่วนซาร่าก็ปล่อยกันไปก่อน
ครับ
<laughs> แค่อยากเตะก็เตะไปก็สิบเอ็ดตัวตามคาดไม่ต่างอย่างนี้นะครับอลิสันเบเกอร์นะครับกองหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับอิบราฮิมาโกนาเต้
<chuckles> ครับ
เฟอร์จิลฟานไดและ
อืม
แอนดรูโรเบอร์สันมิดฟิลด์นะครับอเล็กซิสแมคคาลิสเตอร์ไรอันกาเวนแบสแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือโดมินิกโซโบสไลแนวรุกโมฮัมเหม็ดซาร่าเดียโกโชต้าและหลุยส์ดิอาส
อื้อฮือ
พอดี
พอดีครับ มันไม่มีอะไรที่จะต้องแก้ไข
อืม ไม่ไม่ต้องเปลี่ยน
ใช่ครับของดีอยู่แล้วครับ
ไม่เสียจะซ่อมเหมือนเดิม
ถูกต้อง
อันไหนเสียค่อยซ่อม
ใช่แต่ถ้าเกิด
ซ่อมเป็นอย่าง
มันมีจุดหนึ่งที่บอกว่า ถ้าโดนก่อนแนวทางการเล่นจะเปลี่ยนไหม
ๆอ่า
อา เพราะว่าอันเนี้ยสำคัญ
อ่า คือเจอนอตติงแฮมฟอเรสต์โอเคแหละว่าว่า
อา โอกาสชนะสูง
หลังๆเนี่ยชนะสูง แต่เนี่ย ถ้าโดนก่อนอ่ะเออโค้ชจุน
ครับ แนวทางสล็อตจะรู้สึก panic ขึ้นไหม เพราะอย่าลืมว่า
อืม
FIFA Day มันมีจุดหนึ่งที่ดีว่าช่วงเวลาที่ทีมที่ดีอยู่แล้วเนี่ย แล้วหยุดเนี่ยมันส่งผลกระทบทันที
ใช่
ความมั่นใจต้องมาเริ่มต้นอีก
อ่า
แต่ถ้าทีมที่มันผิดพลาดแล้วฟีฟ่าดี
มันแก้ได้ อ่า
ฟีฟ่ามันจะช่วยให้พอดี โอ้โฮ ลูกนี้มันเป็นอะไรที่แบบ <tsk> น่าคิด
อืม เนาะ แล้วมันก้ำกึ่งนะครับ เพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวเตะอีกแป๊บหนึ่ง
ครับ อา
เดี๋ยวเดี๋ยว FIFA Day อีกนะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่อีกสามนัดเนี่ยก็กลับอีกแล้ว
มัน มัน มันสานต่อไม่ต่อเนื่องครับ
อ่า ในช่วงนี้นะครับเอาล่ะ
ครับผม
ทีนี้เราได้เห็นแล้วว่าลิเวอร์พูลมาแบบนี้แน่โค้ชจุนกับผมมองเหมือนกันเลยว่าไม่เปลี่ยนตัวแน่นอน
อะฮะ ครับ
ไม่มีความจำเป็น
ครับ
อ่า เป็นแบบนี้ ทีนี้เรามาอ่านใจผู้มาเยือนนะครับ ก็คือ Nottingham Forest บ้าง นี่คือหนึ่งในหกทีมนะครับ ที่ยังไม่แพ้ใครนะครับ
อือฮึ ครับ
สำหรับ Nottingham Forest ก็คือชนะหนึ่งแล้วก็เสมอไปสอง
ครับ
นะครับสำหรับ Forest สามเกมแรกนะครับ แต่เกมนี้เนี่ยน่าสนใจทีเดียวครับ วิลลี่โบลี่กับดานิโล
ครับ
สองคนที่เป็นแกนหลักออกสตาร์ทมา โอ้ จะไม่ได้เล่น
อื้อฮือ
ทั้งสองคน เอาล่ะ
อา มันก็
ทีนี้
เกมรุกมันก็หายไป แล้วยิ่งมาเยือนด้วยแต่สิ่งที่ตามมาคือระบบการเล่นน่าสนใจครับเล่นในระบบ
อืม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  ครับ
สี่ สอง สาม หนึ่งนะเป็นแนวทางที่บอกว่ากลางรับคู่ทำงานได้ดีนะครับ
ใช่ครับ
เราก็ต้องรู้ว่านูโน่เองอะเขี้ยวอยู่แล้ว
อ่า
นึกภาพนูโน่ตอนที่ทำสเปอร์อะไรเงี้ย
ครับ
เป็นคนหนึ่งที่สร้างเกมรุกสนุก แล้วก็ไขเกมรับที่รู้สึกว่า เออ เฮ้ย ใช้แกนหลักได้ดี
เขาก็น่าจะเป็นผู้จัดการทีมที่มีฝีมือ แต่ในเลเวลทีม
ใช่ครับ อา ระดับกลาง ๆ อะ
อ่า ระดับกลางๆ เขาไปได้นะครับ
ครับ
คือ Forest เองเนี่ย มันมีช่วงเวลาแห่งความมหัศจรรย์ อันนี้ก็ต้องอธิบายว่าแฟนๆ Forest ว่าเราเยอะ
อื้อฮือ
เป็นช่วงเวลามหัศจรรย์จริงๆ ที่เป็นแชมป์ยุโรปสองสมัยในตอนนั้นนะครับ
ครับ
กับการเป็นแชมป์ลีกครั้งเดียว แต่ทะยานไปได้ถึงสองรายการ
ผมมอง Nottingham Forest สมัยก่อนก็นึกถึงเรอัลมาดริดเลยอะ เวลาชุดนะ ชุดแข่ง
อ่ามันจะทรงเดียวกันนะแต่อันนี้มันสีแดงๆนะครับ
สี <chuckles> ใช่ครับใช่ ครับ
ทีนี้ข้อหนึ่งนะครับก็คือเมื่อเราเห็นแบบนี้โค้ชจุนว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมันมี
ครับ
สี่ สาม สาม ที่ชัด
อืม
หรือบางทีก็เป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง
ครับ
ฟอเรสต์ก็ชัดปีนี้ออกสตาร์ท
อืม
สี่ สอง สาม หนึ่ง
ครับ
ทั้งทั้งที่โค้ชอ่าก็คือนูโน่เนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่น สาม สี่ สามทำไมโค้ชจุนว่าทำไมหรือว่ามันมันเหมาะสมกับนักบอลกลุ่มนี้หรือยังไง
อืม อา พอพี่บีพูดคำนี้ สิ่งหนึ่งที่มันตามมาคือ character ของทีมอะมันเหมาะกับ line four ที่เป็นธรรมชาติจาก build up ด้วย แล้วก็แบ็กสองข้างเป็นแบ็กที่สามารถเล่นเกมรับได้ดี
ครับ
อ่าคู่กลางหมายถึงว่าเซนเตอร์คู่หรือว่ามิลานโควิดเองหรือว่ามูริโลเองอ่ะ
อ่า ครับ
สองคนนี้จะเป็นสไตล์ที่เขาเรียกว่าถ้ายืนสามเนี่ยโอ้โหเหนื่อย อ่าความสัมพันธ์ใช่อ่าถ้าเกิดคู่นี้จับลงตัวแข็งแรงด้วยลูกกลางอากาศดี
อ่ะยืนสามยืนไม่ได้ อ่า อืม อืม
นะแล้วก็สอดซ้อนกันเก่งอ่ามันก็ลงตัวที่จะยืนหลังสี่เพราะแบ็กสองข้างไม่ได้เป็นวิงที่แบบว่าใช้ความแรงเติมได้สุด
เป็นฟูล
คือไอน่ากับไอ้เจ้าวิลเลียมสองคนนี้ใช่ครับ
นี่นิโก้วิลเลียม นิโก้ก็จะได้กลับมา แอนฟิลด์อีกครั้งหนึ่งเขาก็จริงๆตัวเขาขึ้นมาแล้วมันชนเทรนต์นะฮะ
อา ถิ่นเก่า
ก็เลยอยู่ไม่ได้
อืม ครับ
ซึ่งก็หลายคนก็แอบกลัวคอนอร์แบดลี่เหมือนกัน เพราะว่าถ้าชนเทรนต์มันก็อยู่ยาก
<chuckles> ครับ
ถ้าเทรนต์ไม่ไม่ไม่หนีไปซะก่อนนะ
จะไปไหมมาดริด
ไม่หนีไปซะก่อนนะ
<laughs>
<laughs> นะฮะนี่ก็เป็นลายนี้นะครับ ส่วนมิดฟิลด์คู่กลาง
ครับ
อันนี้น่าสนใจโค้ชจุนก็คือซองกาเล่
อือฮึ ครับ
กับทางเอเลียตแอนเดอร์สันซึ่งเอเลียตแอนเดอร์สันนี่เป็นเด็กจากนิวคาสเซิลเป็นเด็กไทยไซส์ขนาดแท้เลยแล้วยืนคู่กันสองคนนี้มีความต่างคือโอ้โค้ชจุนผมผมได้เห็นมาคือมันผัดกันจั่วได้ดีมากนะ
แอนเดอร์สัน ครับ อืม อา เป็น บอล fighting แหละ เป็นเข้าหาบอลเร็วนะครับ
อ่า
แล้วเป็นบอลจังหวะที่ว่าเขาเรียกว่าความต่อเนื่องอะในพื้นที่แคบเก่ง
อืม
แต่ในเรื่องของคลาสในเรื่องของการสร้างสรรค์เนี่ยมันน้อย
อ่า
มันเทียบกับลิเวอร์พูลเองที่มาเจอทั้ง เอ่อ แม็คอลิสเตอร์เองนะ หรือกระทั่งที่เราบอกว่าเออ
โซโบ
ใช่ส
อ่า
โซบอสไลเองเนี่ย ตรงเนี้ยคนละอย่าง
ครับ ส่วนข้างบนของฟอเรสต์นะครับอันนี้เนี่ยเป็นสาย speed ทั้งหมดนะครับแอนโทนีเอลังกาขวา
ใช่ อือฮึ
คารามาซันโอดอย
อืม
ซ้ายมอร์แกนกิฟส์ไวท์ฟรี
อื้อฮืออิสระครับ
นะครับ แต่ข้างหน้าเนี่ยคือมนุษย์ไม้ครับคริสวูด
<chuckles> โอ้โฮ เกมล่าสุดเพิ่งทำประตูมานะครับ ที่ทำเสมอให้กับวูดนะครับ
โค้ชจุนสังเกตไหมว่าฟอเรสต์เนี่ยไอ้ข้างบนเนี่ยสามตัวมันปี๊ดปาดมากนะแต่กองหน้าเนี่ยมันเหมือนยืนแบบ
ใช่ ค้ำในอะ
พิงอ่า
อา ไปชวนทะเลาะอยู่ข้างใน
ชวนทะเลาะแล้วพิงให้น้อง
อา
นะฮะ
ก็ต้องมองว่า
รับยังไงแบบนี้รับยังไง
นี่แหละบททดสอบเลย เราจะได้เห็นโกนาเต้เองแหละ
อ๋อ
ถ้าเจอคนสไตล์นี้
โอ้โหมันน่ารำคาญนะกองหน้าแบบเนี้ย
น่ารำคาญใช่โกนาเต้ต้องมี
มันแข็ง
เขาเรียกว่าสมาธิกับเกม
ครับ
ก็ผมก็ไปมองว่าโอดอยเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเป็นหน้านะ ตอนอยู่เชลซีนะ
อ่ะใช่
อ่า เราเคยเห็น
แล้วก็จริงๆทะยานมาจากขวาด้วยซ้ำตอนนี้มาอยู่ซ้ายแล้วเออ
ใช่ อาแล้วเราก็เห็นว่ากิฟไว้เองอ่ะเป็นตัวที่พลาดที่ออกซ้ายออกแบะไปทำให้ข้างคือข้างบนสามคนในแนวรุกที่เราพูดกันเนี่ย
อืมอืมอืม
มันมีจุดหนึ่งที่บอกว่ามันไม่ได้ไม่ปักหลัก หมายความว่าข้างไม่ใช่รวมวูดนะ
อืม อ่าใช่ใช่สามคนนี้จะไปอยู่ตรงไหนแล้วแต่อารมณ์
อ่า ใช่ครับ
นะฮะแต่วูดเนี่ยอยู่ข้างหน้าให้รำคาญแน่ๆครับ
ไม่ ไม่ ไม่เล่นเกมรับแน่นอน <chuckles> มาเลยครับ
อ่านะครับอ่าละทีนี้ น่าสนใจเลยครับเมื่อเมื่อเป็นแบบนี้เราเห็นขยายความออกมาจริงๆแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยอาร์เนอ สล็อตเองดูเหมือนเป็นโค้ชที่ชอบเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ด้วยซ้ำเกมกับแมนยูนี่ชัดเลย
อืม ครับ
เล่นสูตรนี้เลย
ครับ
สี่ สอง สาม หนึ่ง แล้วก็พอถึงเวลาปุ๊บให้จากเดิมให้ดีอาร์ตกับซาร่าไปจั่ว
ครับ
แต่กลายเป็นนัดล่าสุดใช้โชต้ากับโซโบสไตล์เข้าไปกระแทก
อืม ใช่ เข้าไป First Man ที่เป็นเล่นเหมือน Pressing บนเลยอะ แล้วก็ให้ตรงกลางอ่านตัดเอา
อ้อ มันข้อหนึ่งโค้ชจุนที่มันเปลี่ยนไปจากยุคของเยอร์เกนคล็อปก็คือการเข้าไม่ได้ตัวแรกอ่ะไม่ได้เข้าตัวเดียวเข้าคู่
ครับ ใช่ อา คือเหมือนถ้าเกิดเวลาเป็นเกมที่เล่น Pressing เล่นเป็น สี่ สี่ สอง
อืม อืมใช่สี่สี่สอง
เราจะเห็นแผงไลโฟจะดันขึ้นไปไปค้ำเลย
ถูกครับ
แล้วตรงกลางคู่เป็นตัวอ่านตัด
อ่า
ถ้าเกิดหลุดจากกลางคู่เราเห็นว่าแบ็กจะบีบในเข้ามาตัดเลย
ใช่ ใช่ มันเหมือนกับเป็นซ้อนเป็นสองสอง
อ่า
สองสองเรียง
ใช่ใช่ถูกครับ
นะฮะเป็นมันเหมือนกับเอ่อถ้าท่านนึกกันไม่ออกก็คือเอานักบอลสิบคนเนี่ย
อ่า half space อะยืนแนวดิ่งเดียวกรอบ
อ่ามายืนเรียงกันเลยแนวดิ่ง
สิบแปดหลา
ใช่ ตรงๆ
ครับ
เกมนี้คู่นี้ขึ้นไปต้องขึ้นไปกดมูริโลออกบอลแล้ว
อ่ะ พอพูดมาแล้วตกใจแทนอะ แล้วเล่นในแอนฟิลด์ด้วย แล้วภาพมันยังติดตาว่าเออถ้าเกิดเขาเล่นทรงนี้อีก
อ่า อ่า
บี pressing การแกะเอาตัวรอดนูโนนูเอนูโน่เองจะหาปัญหาให้ลิเวอร์พูลยังไง ถ้าแกะได้ แล้วจะสร้างเกมรุกต่อยังไง
อืม
หรือใช้บอลโจมตีจากด้านข้าง
ครับ อืมฮึอันนี้น่าสนใจมากเพราะอย่าลืมนะครับว่านูโน่เนี่ยเป็นคนที่ปั้นดิโอโกโชต้าขึ้นมา
ใช่
เป็นปีกซ้ายนะกองหน้าด้านซ้ายที่เก่งมาก
ครับ อือฮึ
ต้องบอกอย่างนั้นนะครับขณะเดียวกันเขาแต่ละปีเนี่ยเขาจะมีปีกที่โอเคแหละ มันอาจจะไม่ได้ดุดันทำประตูต่อเนื่อง แต่มันสร้างความจุกจิกกวนใจให้กับแบ็คอยู่เสมอ
ไม่ไม่ไม่กัดนะครับ
อ่าแต่ว่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
<laughs> วี
เออมันมามันวีว่าวีว่า
มาเป็นแมงหวี่ฮะ
แมงวีนะครับโอ้นี่แมงวีหลายอันเลยนะเอลังกานี่ก็แมงวีนะ
ใช่ครับ น่ารำคาญแต่ไม่ทำประตู
โอดอยเออ แต่ไม่ทำประตู แต่ทีนี้มันมีมนุษย์ไม้อยู่
แม่แต่ผลงานที่บอกว่าผลงานดีนะครับว่ายังไม่แพ้ใครนะฮะ
นะครับ อืม ยังไม่แพ้นะครับ ก็ถ้ามองถึงชล็อตอีกก่อนก่อนที่จะไปฟันธงนะโค้ชจุนคิดว่าเกมนี้เขาจะ
ครับ
delay เหมือนเดิมไหมในครึ่งแรก แล้วก็ค่อยไปฟาดครึ่งหลัง หรือถ้าจบได้ก็จบ
อืม พอพูดคำนี้แล้วจบได้ก็จบ ผมมองว่าเล่นในแอนฟิลด์อ่ะมันทำให้ผู้เล่นอ่ะมันกระหายถึงชัยชนะอยู่แล้ว แต่ผมอยากเห็นอย่างเดียวว่าความที่เดินมาสามนัดแล้ว
อ่า อืม
แล้วมันพักเบรกไปอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงจากสามนัดที่ผ่านมา
อืม
มันดีอยู่แล้วอะไรที่จะดีขึ้น
อืมอืม อ่า
อ่า อะไรที่สามนัดที่ดีแล้ว แล้วมันหยุดไปปุ๊บ อะไรที่หายไป
ครับ
ภาพพวกเนี้ยเล่นกับเกมแมนยูแดงเดือด เห็นเลยว่าเกม pressing ตรงกลางตัดได้ทำประตูทันที
อ่า
มันมีต่อยอดไหม
ใช่ใช่
และเกมอย่างนี้เจอทีมที่คุณภาพในเรื่องของการครอบครองบอลน้อยกว่า
อืม
หนึ่งลิเวอร์พูลต้องยกระดับเกมเล่นกับแมนยูวันนั้นแมนยูครองบอลเยอะกว่า
ถูกต้องฮะ
นะการส่งบอลแมนยูเยอะกว่าแต่เกมนี้เล่นกับทีมที่อย่างฟอเรสต์ไม่ได้ดูถูกว่าฟอเรสต์ไม่ดี
ถูกต้อง ใช่
แต่ฟอเรสต์ยังมีความมั่นใจที่ไม่แพ้ใคร
อืม อ่า
เกมนี้เป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่ง
แล้วก็อย่างที่โค้ชจุนเรียนนะฮะ คือเกมที่แล้วที่ยิงแมนยูสามลูกเนี่ย
ครับ
มันเกิดจากความผิดพลาดของมิดฟิลด์แมนยูทั้งนั้นเลยนะ
อ่า ทั้งสามลูกเลยครับ
แล้วก็ลิเวอร์พูลมันคือการผิดพลาดเสร็จแล้วก็นำพาไปสู่การได้ประตู
ใช่ครับ
แต่การบิ้วขึ้นไปยิงตรงๆ ไม่มีนะ
ยังไม่เข้า ใช่ ยังไม่เห็นเป็นรูป
เออไม่เข้านะ
ธรรมชัดเจนครับ
อ่า โอเคนะครับ สล็อตบอกว่าตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วที่จะลงสนาม
แหม พร้อมแล้วครับ แหมสามได้พักไปไม่น่าเชื่อพี่บีพูดถูกเลย
<laughs> อยากขำเลยไหม ขับรถมาสายเอเชีย
ถูกใจ
เอาเท่าไหร่ครับโค้ชจุนคิดว่าจะจบที่สกอร์เท่าไหร่ฮะ
อ่ะ ก็สะกดคำให้แพ้ให้กับนูเน่เอ้ยนูโน่ฮะว่านูโน่เองยังไม่แพ้ใครก็มองว่าลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านชนะได้ครับสองประตูต่อศูนย์ครับ
อ่า สองศูนย์ยัง clean sheet
แน่
โอเค
รักษาต่อฮะ
ผมเพิ่มให้อีกนิดนึงผมว่าลิเวอร์พูลยิงได้สาม
อืม
แต่เกมเนี้ยแอบหวั่นใจมนุษย์ไม้กับแมงวีโค้ชจุน
โอ้โฮ ผมว่าห่วงโอดอยด้วย ชอบจริง
เออนะฮะผมคิดว่าสกอร์จะจบที่สามประตูต่อหนึ่งนะครับนะสล็อตก็ตั้งใจฟังเราให้สกอร์เลยฮะโค้ชจุนบอกว่า
ๆครับ อืม
สองศูนย์ นะครับผมบอกว่า สามหนึ่ง เล่นเอาสล็อตพูดไม่ออกเลยนะฮะชนะเหมือนกันนะครับแต่ว่า
<laughs>
โค้ชจุนให้ clean sheet ต่อไปโอ้โหถ้า clean sheet ต่อไปนี่ถือว่าต่อเนื่องเลยนะครับจะไม่เสียประตู
ใช่ครับสี่เกมติดแล้วครับ
คือคืออย่างที่เราเคยพูดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าการเปิดตัวของอาร์เน สล็อตเนี่ย ไฟห้าเกมแรกค่อนข้างดียกเว้นหนักสุดคือเยือนยูไนเต็ด
อา
แล้วพอผ่านยูไนเต็ดมาได้เนี่ยมันดันมีฟีฟ่าเดย์
อืม
คือถ้ามันต่อเนื่องแล้วฟอเรสต์เละแน่
ยาวเลยครับความมั่นใจ
อ่านะครับก็ต้องดูว่าจะเป็นอย่างไรนี่คือการเจอกันของสองในหกทีมจากยี่สิบทีมในพรีเมียร์ลีกที่ยังไม่แพ้ใคร
ใช่ครับ
ในฤดูกาลนี้นะครับ